สวัสดีค่ะน้องแนทตี้พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 458 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะ คุณท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะคะ เหรียญพระมงคลเทพมุนีวัดปากน้ำนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะ พระมงคลเทพมุนีนะคะวัดปากน้ำนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นหลวง พ่อทวดนะคะหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท เห็นกันชัดไหมคะมันเบลอเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะด้านข้างมันจะประมาณนี้นะ หลวงพ่อทวดหล่อโบราณนี่350 บาทเนาะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นี้เป็นพระชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนี้หนูเอา400 บาทนะคะองค์นี้400 บาทนะคะคุณลูกค้า สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานวัดบางบ่อเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์นะคะอันนี้หนูเอา400 บาทนะคะองค์นี้400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่นาคนะคะ พระสมเด็จหลวงปู่นาคนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะ400 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะพระสมเด็จลงกุนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะองค์นี้ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากเลยนะ400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็น หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะคะ350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นล็อกเก็ตรอ9นะคะ ล็อกเก็ตรอ9กับพระจิรดาจิ๋วนะคะเดี๋ยว พระจิรดาจิ๋วนะคะอันนี้คู่นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ล็อกเก็ตกับพระจิรดาจิ๋วนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระยอดขุนพลอาจารย์ ชุมชัยคีรีนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าอันนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท ท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ300บาทนะคะพระยอดขุนพลนะคะอาจารย์ชุมชัยคีรีนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ300บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็น แหวนนะคะหลวงพ่อท่านคล้ายนวัดสวนขันนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะอันนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท มันจะเป็นประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ14นี้จะเป็นสิงแกะนะคะ หลวงพ่อกวยนะ อันนี้หนูเอา300บาทนะคะสิงแกะหลวงพ่อกวยนะคะ300บาทนะคะ มันเป็นอันนั้นนะแต่มันจะพูดในนี้ไม่ได้นะคะ300บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นนางกวักแกะนะคะหลวงพ่อกันนะคะ อันนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาท นางกวักแกะหลวงพ่อกันนะคะ400บาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ 16นี้จะเป็นตะกรุดใบลานบางปืนวัดพระเนียงแตกนะคะคุณลูกค้า เป็นเชือกคาดนะคะ มันเป็นเชือกคาดนะ เชือกคาดเอวนะคะ อันนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาท ตะกรุด โบราณบางปืนใบลานบางปืนนะคะ วัดพระเนียงแตกนะ500 บาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ17นี้จะเป็น เครื่องรางโบราณนะคะแว่นฟ้านะคะคุณลูกค้า เครื่องรางโบราณแว่นฟ้านะ อันนี้จะเป็นจักรนารายณ์นะคะ เป็นจักรนารายณ์นะคะแว่นฟ้า ยุครัชกาลนะคะ จักรนารายณ์เนาะอีกอันนึงมันจะเป็น หอยกับสามง่ามนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ อันนี้หนูเอาอันละ600 บาทนะคะ600 บาทนะ อันละนะคะอันละ600 บาทนะคะจะเป็นจักรนารายณ์กับ หอยกระสามงามนะคะ600 บาทนะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะนี่นะคะเป็นแว่นฟ้านะคะเป็นเครื่องรางโบราณแว่นฟ้านะ คุณตาบอกยุครัชกาลนะคะรัชกาล สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะอันละ600 บาทนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ คุณลูกค้าเห็นเดี๋ยวดูทีละหน่อยเนาะ ถ้าดูเต็มองค์นี้ สอบถามทางไลน์ได้นะคะคุณลูกค้าดูเต็มองค์มาครั้งขึ้นกล้องมันดูได้ทีละหน่อยเนาะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อในกุฏนะคะสวยๆเลยนะคะองค์นี้สวยมากๆเลยนะพระบูชาหลวงพ่อในกุฏนะคะ กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะอันนี้จะกว้างอยู่7 นิ้วครึ่งนะคะเข่านี้5 นิ้วครึ่งนะ สูงนี้9 นิ้วครึ่งนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ สวยๆเลยนะ พระบูชาหลวงพ่อในกุฏนะคะ อันนี้หนูเอา 1,300 บาทนะคะ 1,300 บาทนะคะ คุณลูกค้าสวยๆเลยนะ ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยมากๆเลยนะ หลวงพ่อในกุฏนะคะ เรายุดการขยายลงเนาะ เนี่ยค่ะมันจะประมาณนี้นะคะ อุ้ย นี่ สวยๆเลย หลวงพ่อในกุฏนะคะ อันนี้หนู 1,300 บาทนะ ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 458 นี้นะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ